ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในการสุ่มของมองดาราครับ แต่ก่อนที่จะไปสุ่มกันก็ จะมาพูดถึงในส่วนของเอ่อซีซั่นต่อไปครับผมสำหรับใครที่รอนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังเล่นตัวเอ่อของหวังยวนจียังไม่จบ ตัวต่อไปก็จะเป็นของบังเต็กนะครับผม นี่จะเป็นจะมาในส่วนของ เอส เอส อาร์ นะ ดูฉาก cutscene ก่อนก็ได้ เป็นคนที่ยิงธนูปักอกกวนอูได้ เออไม่ใช่อกดิปักแขน เออ แล้วก็จะเป็นฉากที่เปิดตัวของหมอกัวโตพอดี เออ นี่ บังเต็ก ภารกิจก็เหมือนเคยครับผม ภารกิจก็เหมือนเดิมแหละ รางวัลก็เล่นๆไปแล้วก็จะได้รับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีวิญญาณลบให้ ก็จะมีตัวให้สองตัวครับผม วิญญาณลบสีทองอีกหนึ่ง โอเค เราไปสุ่มกัน เดี๋ยวจะสุ่มทั้งสองรหัสเลยนะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปรวมกันทีเดียวหลังคลิปแล้วกัน เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ลดด้วย บางทีผมอาจจะลืมนับไป ก็จะมีในส่วนของหีบรางวัลหายากนะครับ เป็นกล่องขวัญตัวนี้ จะมีวิญญาณลบสีแดงซ่อนอยู่ แล้วก็จะมีแบบวิญญาณลบสีส้ม แล้วก็จะเป็นพวกเศษมัน ก็จะมีพวกการันตีให้อยู่ข้างล่างครับผม เวลาเราสุ่มไปกี่ครั้งกี่ครั้ง โอเค เราเริ่มที่ห้าครั้งแรก อ่าฮะ ห้าครั้งแรกก็เกลือครับผม สิบครั้งแรก ไป สิบครั้งแรกได้เศษมาหนึ่งเศษก็ ก็พอได้อยู่ เออ สิบห้าครั้ง โอ้โห ค่อนข้างจะเกลือเลย ครั้งที่ยี่สิบ อืม ครั้งที่ยี่สิบห้า อาจจะไปเร็วหน่อย โอ้โห วิญญาณลบสีแดงเศษมาก็โอเคอยู่ ครั้งที่สามสิบห้า อืมหือ เกลือ ครั้งที่สี่สิบ ก็ยังเกลืออยู่ ที่สี่สิบห้า โอ้ ยิ่งเกลือเข้าไปใหญ่เลย ครั้งที่ห้าสิบ อืม ได้แก่นวิญญาณสีแดง ก็พอได้อยู่ ครั้งที่ห้าสิบห้า อันนี้ยิ่งเกลือ ครั้งที่หกสิบ อืม ที่หกสิบห้า ไปแบบเร็วมากๆเลย โอ้ เกลือจริงๆวะนะ อ่า นี่โปรโมชั่นหมดแล้ว เมื่อกี้แบบสุ่มห้าครั้งใช้สี่ใบ ครั้งที่เจ็ดสิบ ไป โอ้ ได้เศษมาอีกแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะเกลืออยู่ ไปครั้งที่เจ็ดสิบห้า อืม เกลือ อันนี้จะสุ่มอีกห้าครั้งจะได้ อ่า วิญญาณลบเลือกเองครับผม เป็นสีทองนะ โอเค เราซื้อเพิ่ม ครั้งที่แปดสิบ ไป ก็ยังเกลืออีกเหมือนเดิมครับผม ถ้าไม่ได้ตัวการันตีตัวนี้มาก็เกลือ เราไปดูเปิดในกระเป๋า นี่ครับผม เวลาใช้มันก็จะมีแบบให้เลือก อ๋อ มันไม่ได้ให้เลือกตัวเนี่ย มันให้เลือก เอ่อ อันนี้หรือเปล่า ให้เลือกแค่ตรงกลางนี้หรือเปล่า หรือว่าเลือกตรงกลางเสร็จ เลือกพวกตำแหน่งเสร็จแล้วก็ค่อยไปเลือกตัวข้างในหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็ เออ ไม่เคยเลือกเองเหมือนกัน มีแต่แบบเศษรวมเอาแบบนี้แหละ นี่ อ่า ได้ของกุยห้วยมา โอเคดีอยู่ เอาไว้ใส่กับตัวมันแล้วก็ลงหมวด พี วี พี อันนี้ก็เก็บเศษใกล้จะครบแล้ว ส่วนในเซตของการตั้งค่าผมจะตั้งค่าไว้ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของกราฟิกเกมผมจะตั้งไว้ระดับสูง แล้วก็ frame rate จะตั้งไว้ที่ หกสิบ ครับ อืม ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ระบบเสียงระบบอะไร ถ้ามันไม่พอดียังไงก็เหมือนเดิมครับ คอมเมนต์บอกกันได้ นี่ครับ ถ้าใครที่ยังไม่จบซีซั่นหนึ่งนะ มันจะ มันจะมีเป็นของหวังหยวนจีอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ของผมเล่นช้าหน่อยก็จะเหลืออีก สิบสอง วันจะจบซีซั่นนี้ แล้วก็จะขึ้นของเป็นบังเต็กแทน นี่หลังจากหวังหยวนจีนี่เสร็จ จะเป็นของบังเต็กตามเมื่อกี้เลยครับ เมื่อกี้ก็เป็นซีซั่นที่สอง โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน อันนี้ก็นับต่อเลยนะครับผม ครั้งที่แปดสิบห้า อืม เศษสีแดงก็โอเคอยู่ ไปครั้งที่เก้าสิบ ก็เกลือครับผม ครั้งที่เก้าสิบห้า มันจะไม่ได้ตัวดีเลยเหรอวะ ครั้งที่หนึ่งร้อย ไป โอ้ เศษสีแดงมาก็เก็บเรื่อยๆ โอเคอยู่ ครั้งที่หนึ่งร้อยห้า โอ้ ได้แต่เศษนะ ที่หนึ่งร้อยสิบ อือหือเศษสีแดงอ๋อโอเคออกอยู่ อันที่ร้อยสิบห้า อุ้ยได้เป็นของไต้เกี้ยวครับผม สีทองออกแล้วอันนึง แต่ตัวยังไม่มีเลยเป็นของไต้เกี้ยวตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผม อืมก็โอเคอยู่ถือว่าโอเคแหละ ได้ก็ถือว่าโอเคแหละเอ้า เมื่อกี้มันน่าจะออกในส่วนของหายากตรงนี้ครับผมนี่ตรงหายากแล้วก็ได้เป็นวิญญาณลบสีส้มตรงนี้ เออก็โอเคอยู่นี่ โอ้นี่มันมีตัวโชคเต็ม โชคเต็มน่าจะการันตีเออใช่มันบอกว่าโชคเต็มการันตี โอเคกันที่ร้อยยี่สิบไป อืม ร้อยยี่สิบห้า โอ้ร้อยสามสิบ อืมเศษสีแดงออกดีอยู่ ร้อยสามสิบห้า โอ้โห ร้อยสี่สิบ เอาอีกแล้วครับผมออกในส่วนของกุยห้วยครับตรงนี้ อ่าออกเป็นในส่วนของกุยห้วยอีกแล้วเมื่อกี้เป็นแบบ การันตีนะเลือก เออไม่ใช่การันตีดิมันเป็นการแบบรวมเศษอันนั้นก็ได้กุยห้วยอันนี้ก็ได้กุยห้วยมาอีก อันนี้จะเป็นแบบสุ่มได้นะ โอ้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเมื่อกี้ออกหายากครับผม ไปกันที่ร้อยสี่สิบห้า อืมอันนี้เกลือ ร้อยห้าสิบครับไป ร้อยห้าสิบห้า ก็เกลือ ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่ร้อยหกสิบไป อืม ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ก็โอเคครับรหัสนี้ได้มาอยู่สองตัวนะ ได้เป็นไตเกี้ยวกับอุยห้วยนะเออ ได้มาสองตัวก็โอเคนะเพราะว่ามันหายากแล้วมันออกยาก ถ้าโชคการันตีนี่ไม่เต็มมันก็จะไม่ออก อืมถ้าดวงไม่ดีจริงๆนะอันนี้ออกมาสองครั้งก็โอเคอยู่ ในส่วนตัวเข้าใหม่ก็จะมีเยอะมากเลยครับผมสามารถที่จะดูผลผลตรงนี้ได้นะ เออ ก็จะมีในส่วนของจิวท่ายครับผมตรงนี้ผมเห็นในการลงโหมด พี วี พี แล้วนะ เพลงดาบของมันนี่แบบอือหือโคตรโหดนะลงโหมด พี วี พี ได้แบบ สุดสุดมากๆเลย ก็เหมือนทุกเกมเลยเนาะ ตัวใหม่มันเข้ามาเขาก็น่าจะ บัฟขึ้นอะไรมาเนี้ย แล้วก็ไต้เกี้ยวครับผมเหมือนตุ๊กตาเลยนี่ เป็นกระบองคู่ครับผม แล้วเป็นของลกซุน ลกซุนก็จะเป็นดาบคู่ น่าจะถอดแบบมาจากเอ่อโจผีนะประมาณนี้ อืม เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์เฉยๆ แล้วจะมีของเบ้งเฮกครับผม โอ้ แมงชุดเหมือน ออกมาจากแบบถ้ำ <laughs> เนี่ยนะ เป็นเพื่อนของอีสาวถ้ำปั่นสล็อตน่ะ เออ นี่แหละ <laughs> แม่งโคตรเหมือนกันนะ แล้วก็นั่นเป็นในส่วนของตั๋งโต๊ะครับผม อู้ ตัวอ้วนท้วมสมบูรณ์เลย มันเหมือนไอ้นั่นน่ะ ตัวมังกรลาดบอสในเกมมาริโออ่ะ เออ แต่หน้าตาแม่ง <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะ แม่งเหมือนองคุลีมานเลยวะ มันดูมันทำหน้าตาวะ แล้วก็ในส่วนของ เอส อาร์ ก็ไม่มีอะไรเข้ามาใหม่นะ เออ ส่วน เอส อาร์ นี่ยิ่งไม่มีเลย เข้ามาแต่ตัว เอส อาร์ แล้วตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม เข้าเป็นครอบครัวสามก๊กด้วยกัน มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์สอบถามใต้คอมเมนต์เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ